เอาละครับกลับเข้าสู่นั้นต่อในกันต่อในช่วงที่2นะครับ อย่างที่บอกขุดเอาเรื่องราวสมัยหนุ่มๆมาขิงกันเช่น คุณมาดาเมียเอาเรื่องแบบว่าที่เขาปลอมตัวไปเป็นนักข่าวที่อังกฤษ และเกือบถูกจับได้ ลุงจุนโฮก็เล่าเรื่องก่อนที่เขา จะมาอยู่กับ ห้องแดเนียล และเคยเป็นนักดนตรีพื้นบ้านเกาหลี ที่โดนพ่อแม่เอามาทิ้ง กับคณะดนตรี ผู้แต่งเคยเล่าให้ฟังตอน ภาคลุงจุนโฮ มาที่อเมริกาถ้าใครไม่เคยฟังก็ลองย้อนกลับไปฟัง กันได้นะครับ ซึ่งในช่วงที่2เนี่ยจะทิ้ง ลิงก์ในเรื่องของ ลุงจุนโฮไปอยู่กับ นักดนตรีอะไรนั่นนะครับผม <coughs> ท่านนอร์แมน ก็เล่าเรื่อง ตอนไปเป็นผบ.กองทัพตอนสมัยสงครามอ่าวยุค 1990 ของโรเจอร์น่าจะเล่าตอนจบ นายตำรวจไปอยู่ปัตตานีกับวีจี แล้วก็ไปรวบ มุสตาฟา ก็เลยเข้ามาอยู่กองปราบ ส่วนวีจีก็มีแต่เรื่องไปที่ญี่ปุ่น กับท่านนอร์แมนและเป็นรองประธานาธิบดี ท่านนอร์แมนอย่างป่วนเลย แล้วก็นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นก็ ชอบเจ้าหน้าที่ทั้งสอง แบบว่า คลั่งสุดๆแน่นอนว่าทุกคนขำกันแบบลั่นรถกันเลยทีเดียว <coughs> ตกบ่ายณถนนหนทางในอเมริกานั้นแน่นอนว่าเป็นทางตรง ระยะทางหลายร้อยไมล์ ถ้าไม่มีทางโค้งเลยคือแบบ เฮ้ยมึงตรงไปเลยไม่ต้องเลี้ยว นี่ถ้าเกิดเลี้ยวฟุบบอกเฮ้ยเลี้ยวเพื่อแบบนี้เลย คราวนี้เจ้าหน้าที่โรเจอร์ขออาสาครับและมีแฟนสาวนั่งด้วย พวกเราหลังรถ <coughs> ก็หลับกันหมด เจ้าหน้าที่โรเจอร์เพลีย กับ หวิดหลับอยู่หลายทีก่อนที่ภรรยา ของเขาจะมองก่อนที่จะสะกิด นี่ถ้าไม่ไหวมาเปลี่ยนขับกับฉันได้ไหมคะ เฮ้ยเอาจริงเลยเหรอ ใบขับขี่คุณมีหรือเปล่า ขับได้เหรอ มันก็ต้องได้อยู่แล้วค่ะ แค่เกียร์ออโต้เนี่ยผู้หญิงก็ขับได้ แต่ขึ้นอยู่กับว่า จะขับได้จริงหรือเปล่า นั่นก็อีกเรื่อง แน่นอนว่าโรเจอร์ก็ ถ้าคุณเธออยากขับก็ แล้วแต่นะ ก่อนที่เขาจะแอบข้างทาง อ้าวปวดฉี่เหรอ ก็ดี ก่อนที่พวกเรา จะลงไปฉี่ข้างทาง ก่อนที่พวกเราจะกลับมาที่รถ กลายเป็นว่าพวกเราไม่มีใครกล้า หลับเลยเพราะ ว่าภรรยาชาวอินเดียนแดงของโรเจอร์ขับ แถมขับด้วยความเร็วที่ไม่ได้สูงอะไรมาก แน่นอนว่า ขับให้แค่ระยะทาง7ไมล์เอง ท่านนอร์แมนก็แอบดูความเคลื่อนไหวเห็นว่า บ้านตอนนี้จนจะเสร็จแล้วเหลือแต่หลังคาบ้าน เป็นรูปเป็นร่างเลยดีนะเนี่ยดีมากๆเลย ลุงจุนโฮตอบเอ๊ะเดี๋ยวก่อน ไอ้โกดังนี่คุ้นๆนะเนี่ย เหมือนโกดังเก็บปืนเลย ก็นะ เป็นรูปเป็นร่างดีเหมือนที่ดีซีเลย ลุงจุนโฮตอบอ๋อรู้แล้ว โรงรถเหรอครับ เห็นว่าท่านสร้างโรงรถใหม่ด้านหลังไว้ด้วย เจ้าหน้าที่โรเจอร์ถาม ฉันก็เลยเอาวาง แบบเอาไว้ทำเป็นห้องทำงานแบบทำเนียบขาวไงท่านนอร์แมนตอบ <coughs> เจ้าหน้าที่บีจี ก็ขับ ใช่ถึงตรงที่ว่าเจ้าหน้าที่บีจีขับรถบรรทุก โดยที่เขาเปิด ละครวิทยุสมัยยุค 80-90 อย่างฮิต ซึ่งไม่ใช่ที่ไหนอื่นไกลนั่นคือเป็นรักสุดดวงใจของกัปตันและพนักงานต้อนรับสาว แน่นอนว่า เซโอกับพี่วีโดยใช้เครื่องที่แอบฟังไว้ ฟัง แบบ ในรถพูดด้วย ภาษาไทยเหรอคะเนี่ย เซโอถามพี่วี มันมี World English ด้วยนะเดี๋ยวจะเปิดให้ฟัง พี่วีพูดก่อนที่จะกดโหมดเป็นภาษาเป็นโหมดแบบ English ทันที <coughs> คือแบบสวิชภาษากันให้วุ่นเลย แต่เซโอบอกว่าไม่ต้องเปลี่ยนหรอกฟังแบบนี้ดีกว่าค่ะ พอดีว่าพี่โรเจอร์เขาสอนพูดภาษาไทย หญิงสาวก็หยิบหนังสือหัดพูดไทยมาพูดอ้าวมานะมานีปิติชูใจต้องเข้าแล้วครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง เธอบอกได้ว่าทั้งสวัสดีคุณชื่ออะไร กินข้าวหรือยังสบายดีไหมกี่โมงแล้วหลายต่อหลายคำ <coughs> แล้วลองฟังละครวิทยุด้วยรวมไปถึงฟังในเรื่องของรู้รักภาษาไทยโดยมีแมว3ตัว เรื่องมันเป็นยังไงคะน่าสนุกจัง เคยดูไททานิกไหม ฉันเกิด ที่หลังเรื่องนี้จะฉายนะคะ คือเซโอเธอเกิดปี 1999 นะ แต่ว่าเรื่องนี้ไทม์ไลน์กับหนังเนี่ยตั้งแต่ปี 1997 จริงๆแล้วตัวคนนักพากย์อย่างกระผมเนี่ย ก็ เกิดก่อนหนังเรื่องนี้จะฉายแค่ไม่กี่ปีด้วยซ้ำ <coughs> แต่ว่า เขาเปลี่ยนจากแจ็คกับโรส เป็นกัปตันและ หญิงสาวพนักงานต้อนรับ มันจะออกแนวแบบ รักๆหวานๆเลี่ยนๆ ไม่ใช่แบบรักๆเลิกๆเหมือนละครทำนำชีวิตหรือหนังสั้นที่เราเคยดูกันทั่วๆไปนะ ฉันว่าพี่วีน่าจะหาคู่ครองได้แล้วนะคะ ฉันรู้จักเพื่อนๆนะคะ คำตอบของเซโอเล่นเอา VG เนี่ย เกือบเบรกแตกกลางทางเลย <coughs> ความรักน่ะ มันต้องใช้เวลาไม่ใช่ว่าหาจนเจอแล้วจะเจอกันได้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายแต่มันต้องใช้เวลานิดหน่อย แน่นอนว่าถ้าพบกันแล้วไม่มีสิ่งกีดขวางกันหรอก ไม่นานเขาจะต้องเจอกัน เจ้าหน้าที่ VG ตอบ ฉันว่าไม่นานหรอกลุงจุนโฮตอบ ขบวนรถได้วิ่งออกจากบนถนนอินเตอร์สเตท ออกจากตรงนั้นเข้าสู่เมืองออเรนจ์เคาน์ตี้ทันที วิ่งเส้นนี้จำได้หรือว่า ไม่ได้มาทางนี้นะเจ้าหน้าที่ VG ตอบ แสดงว่าพี่ไปวิ่งเส้นรูท231เส้นนั้นผ่านหน้าบ้านแถม เลยบ้านไป จะเป็นป่ากับภูเขาที่ ไร้บ้านผู้คนอาศัยไปเกือบ30 ไมล์ จะไปโผล่เส้น อินเตอร์สเตท ที่เราออกมาเมื่อครู่นี้ รถวิ่งเข้ามา เมืองออเรนจ์เคาน์ตี้บรรยากาศดีมาก เพราะว่าเป็นเมืองทางผ่านอุทยานแห่งชาติคล้ายๆกับ เขาใหญ่บ้านเราอะแต่ว่าอันนี้บรรยากาศมันจะดีกว่านะ <coughs> Test test ตัวที พอดีว่าแอร์มันเย็น ใช่ คุณจะบอกว่าอะไรนะ คืออย่างนี้จะบอกว่าเมืองนี้มีประชากรราวๆ 2,000 คน ครึ่งนึงเป็นอินเดียแดนเผ่านาวาโฮ พี่คะสนใจลงสมัครนายอำเภอไหมคะ พอดีพี่โรเจอร์ยังบอกว่าอยากให้พี่มาเป็นแบบ นายอำเภอแห่งนี้เลยอ่ะ คุณเซโอบอก ก็น่าสนใจดีนะ พี่บีตอบออกมา รถ ที่ขับออกมา นอกเมืองราวๆ23 ไมล์ผ่าน บ้านเรือนผู้คน จนกระทั่งรถทั้งสองคันก็เลี้ยวเข้ามาที่ฟาร์มแห่งหนึ่ง ลุงจะทำอะไรผมเจ้าหน้าที่ VG ถาม โดยโดนปิดตาและตามมาเรื่อยๆเปิดตาเลย ท่านนแมนบอกพอเขา เห็นภาพตรงหน้านี่ เข่าเกือบทรุดเนี่ย บ้านของเขาเหมือนที่ดีซี อยู่ข้างๆบ้านโรเจอร์ แถมด้านหลังมีโกดังขนาดใหญ่เป็นโรงเก็บรถ ฉันว่าแกผูกพันในการ สร้างสรรค์สิ่งนี้ขึ้นมาเลยนะเนี่ย รับรองว่าฉันสร้างแบบเหมือนเดิมเป๊ะๆเลย ลุงจุนโฮตอบ VG เดินไปยังหลังบ้าน ทุกอย่างเหมือนเดิมมีสระน้ำหลังบ้าน ห้องทำงานแถมห่างจากบ้านราวๆ40 เมตร หนองน้ำขนาดใหญ่ พวกเราช่วยกันขนของลงมาจากรถที่เราขับมาเพราะบางส่วนนี่ขนไปแล้วจัดให้เรียบร้อยแล้วด้วย ฟาร์มของเซโอนั้นใหญ่มากราวๆ300 ไร่ โอ้โห พอๆกับนาข้าวของบ้านเราเลย แม่สุดยอดจริงๆ เลี้ยงปศุสัตว์ต่างๆ เช่น ฟาร์มวัวนม ไก่ไข่ ส่งขายโรงงานในเมืองยูทาห์อารมณ์เหมือนบ้านเรามีทุ่งไร่ทุ่งนา แล้วก็มีพวกฟาร์มวัวควายแพะแกะอะไรเงี้ย โอเค แถมคนงานในฟาร์มเป็นชาวอินเดียนแดงด้วย เจ้าหน้าที่ VG เดินไปข้างๆ อ้อมหนองน้ำขึ้นไปบนเขา แน่นอนว่าเมืองออเรนจ์นั้นอยู่ไม่ไกลมากนัก แล้วเกิดอะไรขึ้น เสียงกลองสแนร์ก็รัวดังมาจากฝีมือของท่านนอร์แมน ซึ่งท่านก็ได้ใส่ชุดย้อนยุคด้วยการเป็นการต้อนรับ VG ไปในตัว ผมไม่รู้ว่าจะเป็นการตอบแทนยังไงดีนะ เจ้าหน้าที่ VG ตอบ นายทำให้ฉันไว้เยอะ ฉันก็ตอบแทนเหมือนกัน ท่านนอร์แมนตอบ คุณว่าแต่คุณวลาดิเมียร์ล่ะคะ คุณเซโอถาม เสียงมอเตอร์ไซค์ดังมาบรูนแล้วก็บรูนแล้วก็คุณวลาดิเมียร์ขับมอเตอร์ไซค์แบบ biker อเมริกัน คือแหมเขาไปเอารถใครมาแว้นนะ ก็รถซื้อแกงจะเป็นแรงได้ยังไงเอ้ยไม่ได้ถามซะหน่อย ลุงจุนโฮเขาถามต่างหากล่ะแน่นอนว่าเขาขี่มอเตอร์ไซค์แบบกวนแบบโอ้ยมากๆเลย โอ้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 ยเขาหาว่าผมนั้นกวนโอ้ยเดี๋ยวพักพักพักก็ฉันชอบมอเตอร์ไซค์อ่ะ คุณวลาดิเมียร์บอก ก่อนที่พวกเราจะชี้ไปทางข้างหน้า พอเขามองไปทาง คราวนี้แหละด้วยเขาที่ขับมาเร็วมากแถมเบรกไม่อยู่ โอ้ยจะชนแล้วจะชนแล้วจะชนแล้ว พวกเราก็มองดูมอเตอร์ไซค์ที่เขาบินข้ามเนิน ที่คุณเซโอเขาปลูกดอกไม้ไว้ แล้วก็ก่อนที่จะกลิ้งไปแบบไม่เป็นท่า แหมเขาประเดิมคนแรกเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวญาติคุณบินได้เหรอเนี่ย ท่านนอร์แมนบอก พวกเราจะวิ่งไปช่วยคุณวลาดิเมียร์หลังจากที่ย้ายจาก DC มายูทาห์นะครับผม VG ชอบบรรยากาศที่นี่มากๆ แน่นอนว่านอกจากตำแหน่งบอดี้การ์ดประธานาธิบดีแล้ว เขาได้ยังลงเลือกตั้งเป็นนายอำเภอ Orange County โดยที่โรเจอร์เป็นผู้ช่วยก็เลยแบบ เอาวะ ถึงพี่ใหญ่จะเป็นนายอำเภอ แต่ว่าไอ้น้องเล็กเนี่ย เป็นแค่ผู้ช่วยก็ถือว่าเป็นบุญโขแล้วนะ จากเมืองที่แบบ สงบเนี่ยกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวในชั่วข้ามคืน ตอนนี้มีผู้คนมาอยู่ประมาณเกือบ 3,000 คนแล้ว และแน่นอนว่าเขาทำหน้าที่เป็นนายอำเภอของเมืองนี้ด้วย อ้าวงานงอกละสิงานงอกแล้ว ชายหนุ่มตกใจเมื่อเขาโดน เรดาร์ตรวจจับความเร็วก่อนที่รถมอเตอร์ไซค์ จะขี่ตามมาก่อนที่จะ จอดรถมอเตอร์ไซค์ เจ้าหน้าที่ก็จอดตามหลัง โทษทีนะ ขอดูใบอนุญาตหน่อยครับ ชายหนุ่มเอาเอกสารแล้วก็ใบอนุญาตในการครอบครองรถ รวมไปถึงใบขับขี่ แล้วก็ ก่อนที่จะเช็คแล้วกลับมาหา รถของคุณไฟท้ายไม่ติดข้างหนึ่ง จริงสิ ขับไปที่ ร้านที่มีชื่อว่าโฮการาชนะ เขาได้คืออยากจะให้คุณลองเข้าไปใช้บริการดูมีอะไรราคาถูกย่อมเยา มากๆเลย ขอบคุณมากนะครับ อันนี้ทางเราแค่ตักเตือนนะ คุณเห็น คุณคนนั้นไหม เจ้าหน้าที่ คนดังกล่าวชี้ไปที่หน้ารถ มีเจ้าหน้าที่นายอำเภอยืนเล็งในเรื่องของ คลื่นตรวจจับความเร็ว นั่นน่ะ เขาเป็นพี่ชายผม เขาโหดเอาเรื่องเลยนะบอกเลย คุณเจอผม ถ้าเจอเขานะ คุณอาจจะไม่รอด เพราะเขาเป็น เหมือนกับหัวหน้าใหญ่ณเมืองแห่งนี้เลยก็ว่าได้เจ้าหน้าที่บอก รถ Hyundai Genesis Coupe ที่เป็นรถสปอร์ตคูปสัญชาติเกาหลีใต้ ที่มีขายในอเมริกานั้น ก็ได้ขับออกไปจากบริเวณนั้นโดยที่ชายขับรถ นะ ทักทาย ชายที่เป็นนายอำเภอ แล้วก็ จากนั้นเจ้าหน้าที่คนดังกล่าวจะขี่มอเตอร์ไซค์มาจากข้างๆอ้างชื่ออีกแล้วสินะ นายอำเภอวีจีตอบ อ๋อเปล่าอะ แต่ได้ยินว่า ตัวพี่ชายเองก็น่ากลัวไม่ใช่เหรอ ได้ยินว่าเป็นนายอำเภอแล้วนี่ เขากลัวผู้ช่วยมากกว่าหรือเปล่า เสียงวิทยุนั้นติดตัวที่ก็ได้ดังมา นายอำเภอวีจีคะอยู่ที่ไหน อ๋อ นี่รถ14ผมอยู่นอกเมือง ว่ามาเลยจูลี่ ท่านนอร์แมนติดต่อว่าตอนนี้ภารกิจจะไปที่ญี่ปุ่น ให้รีบมาค่ะ ทราบแล้ว ก่อนที่ทั้งสองจะพยักหน้าไป แล้วก็มอเตอร์ไซค์ทั้งสองคันก็ขับออกไป จบครับ ก็จบไปแล้วสำหรับ นิยายที่มีชื่อว่า ลาก่อนนะบ้านของเรา คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
You're my honey bun, sugar plum, pumpy umby umpkin. You're my sweetie pie. You're my cuppy.